จะ warm กันก่อนไหมครับ
พี่กราฟเอาเว้ย
นี่เรา
อย่าไปยอมครับ
มือเดียวหรือสองมือ
โอ้โห
เล่นใหญ่ด้วยเล่นใหญ่ด้วย
โอ้โห
พร้อม
จริงจังว่ะจริงจังว่ะ จริงๆแล้วบางทีเกมนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่กล้าม มันอาจจะอยู่ที่ body balance
นี่เราใช้มือเดียวหรือสองมือ
ไอ้อยากใช้กี่มือก็ได้ เอาสองมือก็ได้
พี่ยังใหญ่
โอ้โหแล้ว
บอกเลยว่ารองเท้าผมชนะตอนนี้
พี่ยังใหญ่เลยตอนนี้
แล้วรองเท้ามิวแบบ body balance แบบได้เปรียบมากอาจจะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ครับผม
มันอยู่ที่เทคนิคว่าเราจะผลักแล้วเราจะปล่อยหรือเราจะดันยังไงพร้อมนะ
นี่สองมือ
สองมือใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งจับกันก็ได้เดี๋ยวมันจับเลยก็ได้จับ อยากทำอะไรก็ทำเลยเอาเต็มที่ ไหนลองยืดกล้ามเนื้อก่อนไหม
วันนี้บอกเลยว่าปกติผมเล่นกับกัฟอะ จะไม่ค่อยจริงจัง
เฮ้ยจริงป่ะแล้ววันนี้คุณจะจริงจังเหรอ
ใช่เพราะว่าทีมผมไม่ไหวเลยสองคน เราจะแพ้ไปด้วยกันทุกคน วันนี้ผมจะทำให้ทุกคนโดนทำโทษไปพร้อมกัน
โอ้พอไหม
ครับผม
ห้ามผลักอย่างอื่นกันนะ ให้ผลักได้แต่มือนะ
ผลักอย่างอื่น
จะผลักยังไงครับ
แต่คุณจะใช้ตัวช่วยอย่างอื่นได้ นั่นหมายความว่า หน้า หัวคุณจะใช้แบบช่วยให้เขาล้มเนี่ยได้
มุดใช้หัวได้ด้วย
นะแต่มือต้องผลักกันอย่างเดียวนะ
ครับผม
พร้อม เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเราทดลองเมื่อกี้
เมื่อกี้ทำให้ดูเฉย
เขาใช้เทคนิคครับ
พี่ไม่รู้ ที่ตามหามาตั้งนานว่าพระเอกแมทริกคือใคร ให้ตายเถอะ
ผัดออก
เฮ้ย มิว
ครับผม
คุณเล่นเรื่องแมทริกเหรอเนี่ย
ตอนนี้พี่คิวตอนเนี้ยผมปวดหลังแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้คุณแอนแบบเฮ้ยแล้วคุณแบบกลับมาได้รองเท้านี่ตัวช่วย
รองเท้านี่ดีมากเลยนะทุกคน
นี่คุณอาจจะใส่รองเท้าของไมเคิลแจ็คสันมาหรือเปล่า
ที่ล็อกเนี่ย
เฮ้ยคุณโกงอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผลออกมาแล้วครับเสมอกันครับ
เย้
เราเลยจะต้องให้ แต่ทีมนะครับเลือกตัวแทนครับ นะครับแล้วไปที่สภาไปทำบ้า
ไป
ไอ้นี่ก็ไม่มีใครช่วยกูด้วย ไอ้บ้าไม่ช่วยแก้กันหน่อยโอ้ย
ใช่ไหม
แหม
ตัวแทน
ตัวแทนอยู่นี่ไง
ตัวแทนทีละคนเลยเหรอครับ
ตัวแทนตัวตัวเลยคราวนี้เป็นตัวตัวเลย
เราได้ตัวแทน
ทีมเราได้ตัวแทนแล้วครับ
ครับ
นี่ฮะ
ตอนนี้พี่ปวดหลัง
อ้าวส่งตัวแทนมาครับเพื่อเป็นการตัดสินครับ
ขึ้นหน้า 1 2 3
ไป
โอ้ย มุกนี้ใช้ไม่ได้แล้ว อ้าวพร้อม รอบนี้นะครับเราจะเปลี่ยนกติกาเล็กน้อย
ครับผม
นะครับผมเราจะให้ใช้ ใช้อะไรดีวะ
ใช้เอา
อะไรนะ เอาเหมือนเดิมแล้วกันเหมือนเดิมแล้วกัน
อันนี้ก็แล้วปวดหลัง
โอ้โหปวดหลังต้องยืดหน่อยแล้ว
ยืดกล้ามเนื้ออยู่ตอนนี้
ครับผม
ใช้เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
ที่ท่ายืดกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
เราจะให้ใช้มือเดียว
มือเดียว
มือเดียวนะครับ
ครับผม
คุณเลือกข้างที่ถนัดนะครับนะฮะถ้าเกิดคุณถนัดขวา ก็ให้ใช้มือขวานะครับพูดทำไมวะ พร้อม
เอาแล้วงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือ ถ้าทีมไหนแพ้ก็คือแพ้ทั้งทีมเลยใช่ไหม
เออ
เอาไม่โดนทำโทษพร้อมกันแล้วเหรอ
เอ้ยผมว่ารอบนี้นะ มือเดียวขาเดียวดีกว่าแล้วไม่ต้องดันกันหรอกแต่ให้แตะๆกันอะให้อย่างเงี้ยห้ามเกี่ยวห้ามเกี่ยวกันเนี่ยให้แตะแตะให้แตะกันคนละรอบ
ยืนยังยากเลย
ให้ปรับปล่อยยิงฉุบก่อนปล่อยยิงฉุบก่อนว่าใครจะได้เริ่มดันก่อนยังยิงยาวเพราะปล่อยยิงฉุบโอเค
ผมคนแตกก่อนเหรอ
ไม่กลับได้ก่อนเพราะกลับแพ้กูเป็นกรรมการ
โอ้โหนี่ก็ได้เหรอ
ยืนขาเดียวมือเดียวเอายืนขาเดียวไว้นะฮะเอาขาไขว้หลังไว้เอาขาไขว้หลังพร้อมนะอ่ะแคบแตะๆกันอยู่นะ พร้อมนะ
อันนี้คือให้ผมออกแรงก่อน
ให้คุณแตะดันเขาก่อน
โอเคครับ
พร้อม
หนึ่ง
2 3ไป
เฮ้ย
ฟาว
แล้วหลบเองอ่ะ
คนนี้ฟาวครับ กรรมการครับ
เดี๋ยว
ก็เขาชักมือหลบอ่ะ
เอาก็ไม่ได้ห้ามชักมือหลบ
ใช่มันเป็นเทคนิคแต่ว่าฟาวทั้งคู่
เอา
เพราะว่า
เอาใหม่
คุณน่ะก็ล้มส่วนเขาจับนม
ก็เขา
นะ
จับนมผมล้มอ่ะ
อะไรเอาอีกทีเอาอีกทีตอนนี้ฟาวนะฟาวนะ
ตะกี้ฟาวใช่ไหม
ฟาวคู่ฟาวคู่
อันนี้ให้ใครดันนะ
อันนี้ใครดัน
ก็ต้องกราฟต่อ
โอเค
ครับต่ออ่ะ
กูโคตรโกงเลย พร้อม 1 2 3
ดันสิอ่ะ
โอ้โหเอ้ยเต็มที่ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคกติกาสิ้นสุดแพ้เอาคนต่อไปคนต่อไปน่ารักสิ1 2 3
นี่
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไป
นี่
เอ้ย